สวัสดีครับ BOOMBURAPA นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคต่างๆของ Omen นะ ใคร main Omen นี่ฝากติดตามด้วยเลย ก็จะมีเทคนิคการใช้แฟดการใช้ว้า การใช้ ulti และสำคัญเลยนะ one way smoke ของทุกๆด่านเลย ที่ผมรู้ ก็จะมาบอกต่อเพื่อนๆกันนะ ลองเอาไปปรับใช้ดูครับ เป็นประโยชน์แน่นอนในการเล่น rank หรือการ เล่นกับทีม มีประโยชน์จริงก็มาด่านแรกก่อนเลย เป็นด่าน Ascent นะ ด่าน Ascent นี่ก็เป็นด่านยอดฮิตอยู่ละ ของ Omen คนในทั้งในแข่งทั้งใน rank น่าหยิบ Omen มากันหมดเลย ซึ่งเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ามีจุดตรงไหนบ้างที่เป็น one way smoke นะ one way smoke เนี่ยบอกก่อนเลยว่า ฝั่งกันเท่านั้นนะที่เขาจะใช้กันนะ น้อยมากเลยที่ฝั่งบุกจะใช้ one way smoke เพราะว่าฝั่งบุกก็เขาใช้ เพื่อที่จะปิดมุมไม่ให้ฝั่งกันเนี่ยออกมายิงก็คือไม่ใช้กันนั่นแหละ แต่ฝั่งกันเนี่ยยังไงก็ใช้ เพราะเป็นฝ่ายตั้งรับไงให้เขาวิ่งเข้ามาหา smoke เรา เรามาดูจุดแรกก่อนเลยที่ bomb A คือปกติเวลาที่พี่เล่นเนี่ย ไม่ว่าใน rank หรือในไหนนะพี่จะเล่นแต่ bomb A จุดแรกเลยนะครับ ตรง A main นี่ตรงนี้ นี่ ยอดฮิตเลยที่ใครๆก็ใช้กัน ปาเข้าไปมับ นี่ เห็นแค่เนี่ย อันนี้คือ one way smoke ละ เราโคตรได้เปรียบ เราวางเป้ารอไว้เลย ส่วนใหญ่เนี่ย ทุกคนชอบพลาดตรงนี้กันเพราะว่า มันเล็กไง เนี่ย ถ้าเราจะ smoke ให้ติดใช่ไหม มันต้องอยู่บนแท่นเนี้ย เดี๋ยวพี่มาสอนเทคนิคที่พี่ใช้นะ ดูนี่ การที่เราเล็งเนี่ย การกดคลิกซ้ายคลิกขวา มันเพื่อมันเป็นการลดระยะสั้นสั้นใกล้ของ smoke ใช่ไหมดู เนี่ย อย่างเงี้ย มันเลยไง พี่มีเทคนิคมาสอนก็คือกด shift แล้วเดินเอา นี่ มันจะขยับได้ทีละนิดมากกว่า งงไหม แบบเราต้องการขยับนิดนึงเนี่ย การใช้คลิกซ้ายคลิกขวามันมากไป เราใช้วิธีการกด shift แล้วเดิน มัน smooth กว่าแล้วมัน ขยับได้ละเอียดกว่า ก็ประมาณนี้ จุดที่1เราโดนเขาไล่มาแล้ว มาจุดที่2กันต่อตรงนี้ สังเกตที่พื้นนะ สังเกตที่พื้นเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ยพี่จะให้มันเป็นสีฟ้าๆประมาณเนี้ย และลูกศรเนี่ยต้องเป็นสีแดง อันนี้สำคัญเลยต้องเป็นสีแดงปาเข้าไป มับ นี่ one way smoke แต่เราต้องเล่นลึกๆ ถึงจะเห็นเยอะสุด อันนี้ฝั่งตรงข้ามไม่เห็นเราแน่นอน เป็นอีกจุดหนึ่งที่ดีของ bomb A ซะ และอีกจุดหนึ่งนะ ที่พี่เพิ่งเห็นมาให้เครดิตสแกรี่แล้วกัน ไม่รู้เข้ามาจากไหน พี่ก็ Amazing เหมือนกัน เพิ่งเห็นพี่ก็เลยลองไปศึกษาดู อ๋อ ตรงนี้นี่เอง ไอ้หนุ่มนี่ เป็นไง one way smoke A short นะครับ ดี คือ Omen เล่น bomb A เนี่ยแข็งแข็งแข็งโคตรๆเลย แล้วก็เทคนิคการใช้ warp นะ พูดถึงเทคนิคการใช้ warp คนส่วนใหญ่เนี่ยลืมใช้ skill เนี่ย skill เนี้ย skill ตัว C เนี่ยไม่ค่อยใช้กัน พี่แนะนำนะ เริ่มราวมาปุ๊บประตูเปิด เริ่ม one way smoke กดใช้ warp เลย กดให้มันใกล้ศัตรูให้มากที่สุดอะเพื่ออะไร เพื่อให้ศัตรูมันได้ยิน พอศัตรูมันได้ยินปุ๊บ เฮ้ย Omen แม่งไปไหนวะ เข้าไปในนี้หรือเปล่า อยู่บนนี้หรือเปล่า แต่จริง ๆ แล้วเราก็อยู่ที่เดิมเนี่ยแหละ เราอยู่ใน site ปกติของเราเนี่ย แต่มันทำให้ฝั่งตรงข้ามอ่ะ เกิดความคิดที่แบบว่าสงสัยว่าเราต้องเช็คตรงนี้นะ ตรงนี้นะ อะไรแบบเนี้ย หรือเราจะไปจริง ๆ ก็ได้ เนี่ย เทคนิคไปจริง ๆ แต่เราต้อง one way smoke ก่อนนะ ก่อนอื่นแล้วอ่ะ ไม่นั้นร่วง อ่ะ ประมาณนี้ที่ bomb A B site ตรงนี้ สังเกตลูกศรสีแดง ตรงพื้นให้มันเป็นระดับเนี้ยสีฟ้าๆปาเข้าไป นี่ เล่นตรงนี้ได้ แต่ไม่ดี อย่าเล่น นี่ต้องเล่นตรงนี้ เห็นนะ เราเห็นว่าเขาเดินเข้ามาแล้วเราก็ยิงได้เลย ถือเผื่อแบบเราไหนที่แบบว่าเราอยากมาเล่น B บ้าง เนี่ยปาไปตรงเนี้ยเขาไม่เห็นเรานะ เราได้ตัวหนึ่งปุ๊บเราถอยเลย โคตรคุ้มครับ อ๋อ มีจุดหนึ่งมีจุดหนึ่ง อันนี้เราย้ายมาฝั่งบุกนะ ย้ายมาฝั่งบุก อันนี้พี่ทำการวิจัยมา พอสมควร นี่ จุดที่แฟดที่ดีสุด เข้า bomb A นะสำหรับพี่เนี่ย อันนี้คือดีที่สุดละ นี่ มันสามารถโดนตรงนี้ด้วย ปกติเนี่ย Heaven A เนี่ย snipe เนี่ย มันชอบยืนเล็งเราอยู่ที่ A main ไง ถ้าเราติ๊ก bomb ไว้ตรงนี้ใช่ไหมติ๊กจุดที่แฟดแล้วเรากดเดินหน้าเพื่อแฟดนี่ มันจะโดน Heaven A ด้วย นี่โดนตรงนี้ด้วย โดนตรงนี้ด้วย คนที่ล็อกเราอยู่ตรงเนี้ย จะไม่สามารถยิงเราได้ นี่เป็นเทคนิคน้อยแต่อีกทริคหนึ่งอีกทริคหนึ่งอีกทริคหนึ่งก่อนที่จะไปด่านอื่น ทุกคนรู้ไหมว่าการที่ Omen เนี่ย กดเดินหน้าถอยหลัง หรือกระโดดหรืออะไรก็แล้วแต่ มีผลกับระยะทางความกับความเร็วของแฟดดูถ้าเรายืนเฉยๆนะ มันจะแฟดไปช้ามากเลย คือมันก็ไม่ช้ามันก็ปกติ แต่ถ้าเราถอยหลังอ่ะมันจะช้าแบบเห็นได้ชัดเลย กดถอยหลังพร้อมกับแฟดนี่เห็นไหมแต่ถ้าเรากดไปหน้าพร้อมแฟดแฟดจะพุ่งเร็วขึ้น เทคนิคหนึ่งที่แบบว่าทุกคนอาจจะยังไม่รู้ แต่มันแบบมันก็พอสมควรแล้วมันนานแล้วเทคนิคนี้ กด W อ่ะพร้อมกับแฟดอ่ะดีที่สุด แฟดมันจะพุ่งเร็วมากเลยแบบเร็วแบบเร็วเห็นได้ชัดเลย สังเกตใน minimap เอาก็ได้ มันชัดเจนเลยถอยหลังกับเดินหน้า อันนี้เดินหน้านะ นี่กดเดินหน้าปึ๊บใน minimap ดูใน minimap อันนี้ เห็นไหมเราไปต่อกันด่าน Split Split นี่ก็เป็นด่านยอดนิยมที่เขาใช้ Omen ก็คือเราเล่น Omen นะดีที่สุดละพี่ว่านะถ้าเล่นใน rank Omen เป็นตัวที่มันเล่นคนเดียวได้ไงเราไม่จำเป็นต้องพึ่งเพื่อนมากขนาดนั้นนะแบบบิมอย่างเงี้ยบิมเป็นตัวที่เล่นคนเดียวยากนะ เราต้องพึ่งเพื่อนพอสมควรเลยบิม Omen มันมีแฟดเองกินเองไงชงเองกินเองอ่ะจุดแรก
30 seconds left.
B site ก่อนเลยปกติเวลาที่พี่เล่นนะ พี่ชอบเล่นอยู่ที่ B จุดแรกนะ one way smoke สังเกตลูกศรนะสีแดง เหมือนเดิมอย่าลืมคอนเซปต์เราคอนเซปต์ ลูกศรสีแดงแล้วข้างล่างสีฟ้าๆพอประมาณเห็นไหมมันจะมีฟ้าๆนิดหนึ่ง ตรงนี้ ลั่นเข้าไปนี่เป็น one way smoke ละ ฝั่งตรงข้ามมานี่หลอมๆเลยนะไม่เห็นเรานะเราเห็นเขาเต็มเราเห็นขาเขาเว้ยแล้วเราก็แบบเล็งระยะหัวไว้แต่เขาไม่เห็นเราเลย เนี่ยคือ one way smoke ไปจุดที่ A ที่ B มีแค่จุดเดียว ที่พี่ใช้เพราะมันบุกอยู่ที่ทางเดียวไงจุดที่ A นะ ตรงนี้ นี่สังเกตคอนเซปต์เดิมเราลูกศรแดงพื้นฟ้ากดเลยเบิบใช่แน่นอน นี่อันนี้เขาก็ไม่เห็นเราเราเล่นตรงนี้ ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ใกล้เข้ามาหน่อย เผื่อใครไม่ชอบยิงระยะไกลตรงนี้ก็ได้ยิงไม่ได้ทุกระยะเลยอ่ะ แล้วอีกเทคนิคนึง อันนี้สลับมาฝั่งบุกละสลับมาฝั่งบุกกันนะสมมุติเราเล่นกับเพื่อนหรือเล่นกับใครแล้วแต่ทีมเราต้องการที่จะบุก A การ smoke ที่ดีที่สุดที่เข้า bomb A นะดีที่สุดนะเราต้องเริ่มจากที่ไกลก่อนก็คือตรงเนี้ย อ่ะลูกแรกเราต้องเริ่มจากที่ไกลก่อน ตรงนี้แต่ตรงนี้มันมีจุดอย่างหนึ่ง คือเรามี smoke สองแบบคือ smoke แบบไม่ให้ elbow ยิงดูลูกแรกนะไม่ให้ elbow ยิง smoke ไป นี่ ก็คือสั่งถ้าเราเป็นฝ่ายตั้งรับเนี่ยตรงเนี้ย จะไม่สามารถยิงได้ นี่ก็ยิงได้คือตรงนี้เลยแต่ก็ออกมาเยอะฝั่งนู้นก็เสี่ยงตายพอสมควร แล้วก็สกีก็ไม่สามารถยิงได้ แล้วเดี๋ยวมาดูอีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งคือเราต้องการจะเคลียร์แบบ เคลียร์ทั้ง site อ่ะสมมติ smoke แบบเนี้ยดูมันแตกต่างกันนะ smoke แบบเนี้ย ปึ๊บ คนที่อยู่ elbow เนี่ย ไม่สามารถออกไปได้เลยสมมติถ้าเราได้พื้นที่ตรงนี้แล้วอ่ะเนี่ยเรามาเล็งรอแล้วใช่ไหม แล้วสั่งให้เพื่อน smoke เพื่อน smoke ดิเราจะทำอะไรแบบเนี้ยเราได้พื้นที่ตรงนี้ละ คนที่อยู่ใน site ไม่สามารถหนีออกได้เลย หรือ ไม่สามารถเดินเข้ามาได้เลยเช่นกัน ถ้า smoke แบบนี้ที่พี่ smoke ลูกแรก นี่ ฝั่งตรงฝั่งตั้งรับอ่ะยังสามารถเนียนเดินเข้ามาได้นะ เห็นไหม มันมีทั้งดีและก็เสียนะ ถ้ารู้ว่าฝั่งตรงข้ามมี snipe อ่ะแนะนำให้ smoke แบบนี้ ไม่นั้น snipe มันยืนล็อกตรงนี้แน่นอน วิธี run smoke ที่ถูกต้องนะมาถึงพี่ smoke แบบนี้ลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง เป็นอัน perfect แล้วแฟดเข้า site หนึ่งทีบึ้ม ประมาณนี้ ถามว่า smoke ให้มันเหลื่อมออกมาแบบนี้มันดียังไงดูพี่อธิบายให้ฟัง แบบนี้มันดีตรงที่ว่า ฝั่งตั้งรับเนี่ยเวลาที่จะออกมาเนียนยิงเราใช่ไหม มันต้องออกมาเยอะถึงประมาณตรงเนี้ยถึงจะได้ยิง อาจจะยิงไปได้แบบอย่างดีเลยนะยิงไปได้ตัวหนึ่ง ฝั่งบุกก็สามารถ trade กลับมาได้เพราะว่าเขาไม่มีที่กำบังหรือที่แบบถอยออกกลับไปได้แต่ถ้าเรา smoke แบบเนี้ย smoke แบบนี้นะ smoke แบบที่เขา ทั่วไปแบบไม่เหลื่อมออกมานี่ ฝั่งตรงข้ามแค่เล่นแบบนี้ไป ออกมายิงปุ๊บกลับเลย อะไรแบบเนี้ย คือมันทำให้ศัตรูอะ เล่นยากนั่นเองประมาณนั้นส่วนใหญ่แฟดเนี่ยเทคนิคแฟดจะอยู่ที่ฝ่ายบุกนะก็คือเป็นจุดที่ เรากำลังจะตี bomb B ใช่ไหมนี่เห็นไหมอันเนี้ยเขาปรับมา เราขึ้นไปยืนบนนี้เลย ปึ๊บ กดติ๊กแล้วเราแฟด เดินหน้าด้วย เห็นไง เป็นจุดที่แฟดโดนทั้งหมดนี่เลยนะเนี่ยทั้งหมดนี่เลย แฟดให้เพื่อนได้อย่างดีจริงๆแนะนำนะมันเป็นจุดที่ มันต้องเงยหน้าเยอะ พี่กลัวหลังๆเนี่ยมันจะไม่โดนตรงนี้เอาก็เลย แนะนำให้ขึ้นมาบนนี้ดีกว่า ชัวร์กว่า เดินหน้าแล้วแฟดเหมือนเดิม ทุกครั้งที่แฟดอ่ะพยายามใช้ กดพร้อมกับปุ่มเดินหน้าไปตอนที่ Bind นะ Bind เนี่ยมันจะเห็น2ตัวละครที่เขาใช้กันทั้ง Brim ทั้ง Omen มันจะเห็นแบบ 60-40 อ่ะให้ Omen 60 ให้ Brim 40 อะไรแบบเนี้ยเห็น Brim กันเยอะ Brim ก็เดิมๆมันไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรมากแต่ one way smoke ก็คล้ายๆ Omen แหละ แต่จะทำได้น้อยกว่า Omen เยอะเลย เพราะ smoke มันไม่สามารถเข้าไปในกำแพงได้เหมือน Omen ไงอ่ะเรามาดูกัน one way smoke จุดแรกนะที่เขายอดฮิตเลย นี่เลย A short แปะเข้าไป มับ นี่ ก็ติดละอันนี้คือถ้าเขาเดินมาหาเราเนี่ย เราเห็นเขาก่อน อย่างเงี้ยเราเห็นเขาก่อนหมดเลย มันคือ one way smoke แต่ น้อยคนนะที่รู้ตรงนี้ one way smoke ตรงนี้ใช่ไหม ปึ๊บแล้วเรามานั่งตรงนี้ นั่งอยู่เงี้ยเนี่ยขออย่าออกไปเยอะออกไปเยอะเดี๋ยวโดนตรงนี้ยิงแต่ถ้าอยู่แค่เนี้ย คนที่ฝั่งบุกอ่ะ จะมาเนียนตรงหลังกล่องตรงเนี้ยเราจะเห็นขาเขาเดินเข้ามาเว้ยแล้วเราก็ซัดเขาฟรีไป เป็นไงตรงนี้ work นะ พี่แนะนำอีกอย่างหนึ่งใครเล่น Omen น่ะมาอยู่ตรงนี้ดีมากเลยสมมุติเขาจะเซตของเข้ามาใช่ไหมเรา flash break ได้ทั้งหมดตรงนี้เลยนะ โคตรดี ดีมากๆครับ แล้วการใช้ warp ก็ ของ Omen น่ะพยายาม ใช้ไปเถอะเอาจริงแล้ว skill มันให้มาฟรีไอ้มันไม่ฟรีหรอก แต่คนไม่ค่อยกดใช้กันไม่รู้ทำไม มันไม่ได้ใช้แค่เปลี่ยนจุดนะมันใช้ fake ได้หมดเลยอ่ะ fake ยังไงตรงนี้ก็ fake ได้ เริ่มราวปุ๊บเรากดใช้เลยสมมติเริ่มราวนะ ปุ๊บฝั่งตรงข้ามได้ยินละเฮ้ย Omen แม่ง warp ว่ะ ทำให้ฝั่งตรงข้ามต้องเริ่มเช็คละบนกล่องนี้ปะวะบนกล่องนี้ปะวะหรือบนรถแต่จริงๆแล้วเราอยู่ตรงนี้เว้ย เนี่ยมันจะทำให้ ฝั่งตรงข้ามต้องคิดมากขึ้นนั่นเอง แล้วมาที่ B ที่ B นี่ เหมือนจะไม่มี one way นะพี่หามาละ ไม่มีหาไม่เจอหรือ ถ้าอาจมีก็คอมเมนต์บอกกันได้ แต่ที่พี่เห็นพลาดกันนะ เวลาที่ฝั่งนู้นฝั่งตรงข้ามบุก B ใช่ไหม เราเป็น Omen น่ะเราชอบ smoke แบบผิดๆกันไงเนี่ย smoke แบบเนี้ยเดี๋ยวทำให้ดูก่อนว่าผิดแบบไหนแบบเนี้ยคือผิดนะ นี่รีบๆมาเลย smoke ปิด Hookah ให้หน่อยเพื่อนบับ แบบนี้ไม่ดียังไงฝั่งตรงข้ามสามารถลงมาเนียนตรงนี้ได้ มันสามารถลงแบบไม่มีเสียงได้เดี๋ยวพี่ลงให้ดูถ้าไม่มีเสียงต้องลงตรงนี้ นี่ แต่เอาเป็นว่า มันไม่ได้ smoke ที่ดีที่สุดตรงเนี้ยมันไม่ได้ smoke ที่ดีที่สุด มันให้ตรงข้ามอ่ะลงมาเล่นได้ เนี่ยลงมายืนตรงนี้ได้ อะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวทำให้ดูว่าดีที่สุดเป็นยังไง <coughs> เนี่ยประมาณนี้ smoke ที่ดีที่สุด smoke ที่ดีที่สุดก็คือเวลาฝั่งตรงข้ามออกมาจากโผล่มาจากพ้น smoke เราเนี่ย เขาจะไม่ทันได้ตั้งปืนเลยแบบเฮ้ยออกมาปุ๊บเขาต้องหาหลายจุดอะงงไหมแบบทะลุควันมาปุ๊บเราเห็นเลยอะ นั่นแหละคือ smoke ที่ดีที่สุดแล้วเขาต้องกระโดดลงมาด้วย ถ้ากระโดดมาตรงนี้เราก็เห็นก่อน ประมาณนี้ อันนี้คือ smoke ที่ดีที่สุดนะที่ถูกต้อง นี่ที่ Hookah คนชอบ smoke กันแบบผิดๆแล้วก็เทคนิคการใช้ ulti ด่านนี้นะนี่ ที่พี่เห็นบ่อยๆเลยคนที่เล่น Omen ใช่ไหมฝ่ายบุกนะอันนี้เราเป็นฝ่ายบุกละกลับมาเป็นฝ่ายบุกก่อนเวลาที่มี ulti เนี่ยคนส่วนมากชอบ ulti ลงตรงนี้ใช่ไหม หรือตรงไหนก็แล้วแต่บริเวณ heaven อะ ตรงนี้ตรงนี้ สองที่ ที่จะไปกัน เพราะว่ามันปลอดภัยไงตรงนี้ปลอดภัยมากเลยตรงนี้ ฝั่งตรงข้ามแบบเฮ้ย Omen warp ว่ะมันมีอยู่ไม่กี่ที่แล้ว ไม่ heaven CT อะไรแถวเนี้ย แต่พี่มีเทคนิคหนึ่งคือตรงนี้ แต่เราต้อง smoke ให้เป๊ะนะเราสาด smoke ไปก่อนปุ๊บ ก่อนที่เราจะเข้าทำ แล้วเราก็ warp ตรงนี้ดูให้ดีนะตรงนี้ข้างใต้ heaven ฝั่งตรงข้ามมา report แล้วเพื่อน Omen warp ว่ะ ได้ยินเสียงแถว heaven เหมือนกัน เสียงมันจะอยู่แถวๆนี้แหละแต่มันไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ข้างล่าง เราสามารถเดินถอยหลังมาเนี่ยแล้วเล่นได้เลย ถอยหลังออกมายิงได้เลย ถ้าจะให้ดีนะถ้าเรามีเพื่อนอ่ะให้เพื่อนมาเคลียร์ห้องน้ำให้ มุมเราจะเหลือน้อยมากเลยเนี่ยที่ต้องเช็คอะ ตรงนี้ แต่การ warp แบบเนี้ยมันมีเสี่ยงอยู่แล้วถ้าใครแม่งรู้มากมันก็เดินเข้าไปยิงก็ตายแค่นั้นแหละ แนะนำให้ใช้แค่ใน rank นะแบบหนุกๆขำๆ มันเป็นแบบลักไก่อ่ะ พี่ก็ใช้แค่ใน rank นั้นในแข่งไม่กล้าใช้เหมือนกันมันอันตรายตรงนี้ พี่เคยทำไปทีนึง ถามว่า รอดไหม ไม่รอดนะตายเหมือนกัน นี่พี่ smoke ไว้ตลอดเพื่อให้มันเป็น gap นิดนึง แล้วเรา warp ตรงเนี้ย มันทำให้เสียงมันสับสนว่าเฮ้ยมันอยู่ในนี้หรือเปล่า หรือแม่งลงตรงนี้กันแน่อะไรเงี้ยอ่ะแล้วเราก็ warp ไปเลย คิดให้แม่งคิดมากที่สุดนะตึม นี่ เราจะมาโผล่ตรงนี้ อ้าว smoke หมดไปก่อนละไม่เป็นไรเอาเป็นว่าประมาณเนี้ย เป็นจุด warp ที่ดี คือเราพยายาม warp ให้มันมีแบบคิดได้ทั้งสองที่อ่ะถ้าสมมติเขาได้ยินเสียงลงใช่ไหม เนี่ยให้มันเป็นตรงเนี้ยไม่ elbow ก็ในนี้แล้ววะอะไรอย่างเงี้ยจุดแฟดด่าน Bind อ่ะจุดแฟดจุดแรกนะสำหรับฝ่ายบุกนะครับที่มาแนะนำตรงนี้ <coughs> เป็นจุดที่ ค่อนข้างดีที่สุดละเวลาที่จะบุก B เนี่ยเรายึดตรงนี้ได้มันคือจุดยุทธศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดใน bomb B ละเราได้ตรงนี้ไปคือ bomb B เล่นยากมากเลย หรือ garden เนี่ยเราขอสักที่หนึ่งอะเวลา bomb B อะเราจะบุก bomb B ใช่ไหม B site เนี่ย เราต้องได้สักที่หนึ่งในนี้นะ แฟดไปเลยเดินหน้าแล้วกดแฟด นี่ คือใครยังไม่แม่นยำเรื่องระยะพยายามกด map ขึ้นมาแล้วกดติ๊กอะแล้วเราค่อยแฟด มันจะชัวร์มากๆว่าโดน แบบคนที่มาถึงมาเล็งไปเอ้ยเดี๋ยวกูแฟดให้เพื่อนเหินฟ้านะ อย่างเงี้ยไม่เอานะแบบถ้ามันแฟดแล้วมันเหินฟ้าไม่โดนนะพี่จะบอกให้ มันเกิดขึ้นได้นะครับ เราติ๊กแล้วแฟดไปที่จุดเลย มันจะพอดีเลย ตรงเนี้ยโดนหมดโดนโดนโดนไงก็โดน และอีกจุดหนึ่ง garden เหมือนกันครับทำเหมือนกันกำมือแล้วแฟด เนี่ยเรายึด2ที่นี้ได้ก็บุกได้แล้ว bomb B อันนี้คือจุดแฟด ของ Omen นะ ที่รู้สึกดีที่สุดสำหรับ B เพราะเวลาบุก B เนี่ยเราไม่รู้ว่าแม่งใช้ตรงไหนไง ตรงนี้แม่งก็โดนเพื่อนละเราไปยืนตรงนี้เรามีสิทธิ์ตายนะโดนยิงทะลุ ยืนตรงนี้ก็โดนยิงทะลุ อันตรายไม่แนะนำนะ แต่ถ้ามันจำเป็นต้องใช้ก็ตามนั้นแหละครับพยายาม ทำด้วยความเร็ว และอีกจุดหนึ่งคือตรงนี้นะสำหรับการบุก A นี่ เดินหน้าแล้วแฟด นี่ คือส่วนใหญ่เขาจะเล่นกันแถวนี้ กับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงไงเรา smoke ปิด เรามาถึงเรา run smoke ก่อนเลยบึบบึบ แล้วเราก็แฟด นี่ ประมาณนี้ สำหรับ ด่าน Bind ไปกันต่อที่ Icebox
Make the right choice, even if it calls for sacrifice.
Icebox ฝ่ายกัน Omen นะพี่แนะนำเลย ถ้าเราเป็นฝั่งกันนะ มาอยู่ B ครับดีที่สุดคือมันสามารถเล่นคนเดียวได้เลยแต่ถ้ามีเพื่อนก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปอีกเรามาดู smoke ยอดฮิตจุดแรกที่เขาใช้กันนะ มันอาจจะดูงงๆนี่เดี๋ยวพี่บอกแบบละเอียดเลยนี่จุดแรกนะให้ลูกศรสีเขียวมาอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็เงยหน้าขึ้น ดู เงยหน้าแบบช้าๆนะถ้าใครยังไม่ค่อยคล่อง นี่ตรงนี้เลย เห็นไหมลูกศรมันจะขยับขึ้นไปขั้นหนึ่ง แล้วเราก็ปาซะ นี่เป็น one way smoke ที่ ค่อนข้างแข็งที่สุดละ Omen เล่น bomb B เนี่ย ตรงนี้ก็ one way คือแบบมันปวดหัวมากเลย Omen เล่น bomb B เพราะว่ามันปีนตรงนู้นตรงนี้ได้หมดเลย กว่าที่จะแงะมาถึงเรานะ ดูอีกที one way smoke เนี่ยมันบางทีมันก็มี2 gap ลูกศรนะดูดีนะ gap ที่1กึกเนี่ยอันนี้ใช่ละพี่ก็บอกไม่ถูกนะแต่เล่นไปเยอะเดี๋ยวระยะ ประสบการณ์มันจะบอกเลยว่าไอ้ลูกศรเนี่ยคือ one way smoke ที่ถูกต้องอันนี้คือจุดแรก ถ้าสมมุติเขาไล่มาแล้วเรามาจุดที่2ตรงนี้ บนคอนเทนเนอร์นี้เลย เอาไปก่อน1เม็ด นี่ one way smoke เช่นกัน แต่อันเนี้ยต้องใช้เพื่อนช่วยนิดนึงเพื่อนเล่นตรงนี้ ให้เพื่อนดูตรงนี้ให้เราเนี่ยอย่าให้มันเดินเนียนมายิงเราตรงเนี้ยอย่านะเพื่อนเดี๋ยวเราดูขวาให้ เราได้ขาดเลยดูดิเป็นไง one way smoke เราแบบ มันไม่มีใครแบบ มาทำอะไรเราได้เลย ดูดิ เราเห็นก่อนนะอันเนี้ยเขาไม่เห็นเรา แล้วมีอีกจุดหนึ่งถ้าเราเล่นคนเดียวเราปล่อยนี่ไปเลย yellow เราไม่เล่นละ มันยึดเราได้ละ มาเล่นตรงนี้ one way smoke ตรงนี้ที่เดิม ไม่เนี่ยแถวๆเนี้ย ดูตรงนี้ก็คือเขาเดินมาเราก็เห็นเขาก่อนเหมือนกันดีนะอันนี้สำหรับเล่นคนเดียวหรือเล่นกับเพื่อนก็ได้ตรงนี้ก็ดี Icebox ก็ประมาณนี้ที่ bomb B Omen แนะนำเล่น bomb B ดีที่สุดไปเราไปต่อที่ bomb A bomb A นี่มีน้อยเล่นยากเล่นคนเดียวเนี่ยเล่นยากต้องใช้เพื่อนเพราะมันมาได้หลายทางมาตรงนี้ ตรงนี้ ข้างบนนี่แล้วข้างล่างอ่ะ แต่เดี๋ยวมาดูกัน ถ้าใช้เพื่อนอ่ะมันก็ดีเหมือนกัน จุดแรกนะที่พี่คิดว่าดี ตรงนี้ก่อนเลย แต่ต้องมีเพื่อนเนี่ยอันเนี้ยต้องให้เพื่อนดูข้างบนนี้ไว้ มันข้างบนนี้มายิงเราแต่ถ้าข้างล่างเราเนี่ยเราเอาอยู่ไม่ต้องห่วง เราสามารถ เล่นกับ one way ได้เลย ต่อให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันเดินมาจากข้างบนเนี่ย มันต้องโดดลงใช่ไหมมันมีเสียงอยู่แล้วเราก็รู้แล้วมันโดดลง อะไรประมาณนั้น ตรงนี้ก็ได้ ถ้าสมมติตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมโดนไล่มาแล้วเราเคยเล่นไปแล้ว เรามาจุดนี้ จุดที่2อพยพมาฝั่งนี้ เป็น one way เหมือนกัน แต่ก็ยังเป็นจุดอ่อนตรงนี้เหมือนเดิม ต้องให้เพื่อนดูให้เพื่อน cover ให้หน่อยอะไรเงี้ย ก็อย่างที่พี่บอกว่า Omen น่ะเล่น bomb A อ่ะไม่ได้ดีที่สุดครับ ต้องเล่นกับเพื่อน ถ้าเล่นคนเดียวไม่ได้เก่ง ต้องเล่น bomb B ถ้าเล่นคนเดียว ก็ประมาณนี้นะด่าน Icebox ส่วนด่าน Haven เนี่ยพี่ไม่ได้ใช้ one way smoke เลยว่ะด่าน Haven พี่ใช้ smoke เพื่อยึดพื้นที่ซะมากกว่า แบบปิดไม่ให้เขาเข้าทำเราหรือยึดพื้นที่ แต่มันมีจุดหนึ่งโดยที่ไม่ต้องใช้ smoke แต่ก็เป็น one way เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวพี่พาไปดูตรงนี้เลย ใช้ warp ขึ้นไปบนกล่องนี้นะครับ ตรงเนี้ยคือ one way โดยที่ไม่ต้องใช้ smoke เลย ถ้าศัตรู peek ไกลอ่ะ เนี่ยลายเนี้ยเราจะเห็นขาเขา แต่ถ้าศัตรู peek ใกล้อ่ะ เราจะเห็นทั้งตัวเขาครับ มันไม่ใช่ one way ถ้าเขา peek ใกล้อ่ะ แต่ ศัตรู peek ใกล้เนี่ย มันไม่มีใครแบบว่า peek ที่จะไปมองบนกล่องนี้หรอกแบบตั้งเป้าไปมองบนกล่อง มันมีแต่คนเช็คตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ อะไรแบบเนี้ย เช็คระยะที่คนเขาชอบยืนอ่ะ ถ้าศัตรู peek ใกล้เนี่ย เราสามารถกดเป้าลงนิดนึงแล้วยิงได้เลย มันไม่ได้ห่างมาก หรือเราวางเป้าไว้ข้างล่างก็ได้ แล้วพอคนเดินมาตรงเนี้ย เราค่อยเอาเป้าขึ้นไป เพราะมันเป็น one way ไง เราไม่จำเป็นต้องรีบยิงขนาดนั้น เราวางไว้ตรงเนี้ย อาจจะเป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุด แล้วเราได้ยิงเขาก่อนแน่นอน Omen ที่ดีอ่ะ พยายามใช้ warp เว้ย ตัว C อ่ะ มันไม่ค่อยมีคนใช้กันไง เราใช้ไปเลย ตรงนี้ก็ดี นี่จุดนี้ คนไม่ค่อยเช็คกัน เราลักไก่ได้หนึ่งตัว อันนี้ก็ ถ้าเราอยู่มุมบนอ่ะ ถ้าเขาเดินมาลายเนี้ย ก็จะเห็นแค่เท้านะ แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้เดินมาลายนี้หรอก จะเดินมาแถวนี้กัน นี่ ก็เป็นจุดที่ไม่ใช่ one way นะ เราต้องสู้ แต่ว่าเขาไม่ได้วางเป้ามาหาเรา เขาจะวางเช็คแถวๆนี้ อะไรแบบนี้ ถ้าเขาจะ peek เราอยู่ข้างบนเนี่ยเราได้เปรียบ ก็ประมาณนี้ สำหรับ Haven อ๋อแล้วมีอีกจุดหนึ่งจุด ulti เกี่ยวกับ Haven อีกแล้ว ส่วนใหญ่ใช่ไหมควรชอบ ulti ลงตรงนี้ ข้างบนเนี่ย ข้างบน Haven แต่พี่แนะนำอีกจุดหนึ่งเลยคือตรงนี้
Watch them run.
กดมาเลย บึ้ม
My ultimate is ready.
มันจะอยู่ใต้ Heaven ถ้าฝั่งตรงข้ามเขาบอกว่า เฮ้ย Omen แม่ง warp ว่ะ มีคนเล่นที่ A short ใช่ไหม มันได้ยินเสียงแล้วแหละว่ามัน warp แถว Heaven แต่มันไม่มั่นใจหรอกว่าบนหรือล่าง เนี่ย แล้วเราสามารถเช็ค back site ได้ด้วยว่ามีไหม จุดเนี้ย
Here.
ถ้ามีก็กลับงั้นเราแตก ยังไงก็ต้องกลับครับ ถ้ามี ประมาณนั้น คือจุดนี้เป็นจุดที่พี่ใช้ warp บ่อยที่สุดละสำหรับ Haven bomb A ส่วน bomb C ก็ warp ไปทั่วแหละครับ แล้วแต่ warp ไปหาข่าวให้เพื่อน นู่นนี่นั่นก็ประมาณนี้ น่าจะมีเท่านี้เทคนิคทั้งหมดที่ พี่เล่น Omen สะสมมานะ เป็น main Omen ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ น้องๆ พี่ๆ ทุกคนนะครับ ก็ไปปรับกันใช้ได้ ก็ฝากกดติดตาม ช่อง YouTube Facebook เพจนะครับ แล้วก็ติดตามการ stream ของผมได้ ช่องทวิตก็ฝากกด Follow ด้วย วันนี้ก็ลากันไปก่อน เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ